โอเคเน็ตคุณครูหลุดลูก ยังอยู่กันไหมยังอยู่กันไหม ได้ยินเสียงคุณครูไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ได้ยินค่ะ
คุณครูต้องขอโทษด้วยพอดีเน็ตคุณครูหลุดโอเคค่ะคุณครู share screen เลยนะ นักเรียนเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเควันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนคี่และจำนวนคู่นะคะ เมื่อเห็นหน้าจอแล้วให้นักเรียนมองดูที่หน้าจอค่ะ
เขาเปิดเสียง
ไม่คุยกันนะคะหยุดพูดก่อนนะ ปิดค่ะไข่มุกปิดไมค์ค่ะถ้าอยู่ด้วยกันให้ปิดไมค์นะคะ ไม่เล่นนะคะคนที่ไม่เล่นคือคนที่จะไม่ได้อะไรนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจฟังครูคือคนที่จะได้ความรู้แต่ถ้าคนที่ไม่ฟังปุ๊บจะไม่ได้ความรู้ทันทีค่ะ จำนวนคู่และจำนวนคี่เนาะ จำนวนคู่คืออะไร เรามาดูค่ะเรามาดูกันว่าจำนวนคู่คืออะไร มีรองเท้าสองข้าง มีรองเท้าสองคู่นะ เห็นไหมมีรองเท้าสองคู่ไหนใครเห็นรองเท้าบ้างใครเห็นถุงเท้าสองคู่มีใครเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นค่ะ
ถุงเท้าสองคู่ มีกี่ข้างคะถุงเท้ามีกี่ข้าง
มีสองครับ
สอง
มีสองข้างก็เท่ากับว่ารองเท้ามีกี่คู่
หนึ่งคู่ค่ะ
กี่คู่คะมีกี่คู่คะ
หนึ่งคู่ค่ะ
สองคู่
หนึ่งสองคู่
มีหนึ่งคู่แต่เป็นสอง ข้าง เข้าใจได้ยัง
ค่ะ
เท้า
เข้าใจแล้วค่ะ
มีสองข้างนะแต่เป็นหนึ่งคู่เข้าใจไหม ต่อไปยกตัวอย่างต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนดูรองเท้าทีนี้ดูรองเท้ารองเท้ามีกี่ข้าง
มีหนึ่งสองข้าง
สอง ค่ะ
มีสองข้างมีกี่คู่
ที่สองค่ะ
มีกี่คู่
หนึ่งค่ะ
อะไรนะ
คู่
หนึ่งครับ
หนึ่ง คู่
มีหนึ่งคู่นะคะรองเท้ามีสองข้าง รวมกันเป็น
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่ไม่งงนะไม่งงนะ
สองข้าง
ต่อไปถุงมือกี่ข้างถุงมือ
มีหนึ่ง ถุงมือมีสองข้างหนึ่งข้างค่ะ
สองสอง
ถุงมือมีสองข้าง
สองข้างหนึ่งคู่
เท่ากับถุงมือมีหนึ่ง
คู่
คู่นะคะ
คุกกี้อ่ะ
ให้ตั้งใจฟังคุณครูนะบางคนยังนั่งกินขนมเฉยเลย โอเคค่ะต่อไป
ระวังคุณครู
เกียบมีสองอันตะเกียบมีสองอันนะนี่คือตะเกียบมีสองอัน
เกียบมีสองอัน
ตะเกียบมีกี่คู่เอ่ย
สองคู่
หนึ่งคู่สองอันค่ะ
หนึ่งคู่
สองคู่มาจากไหนคะ
ต่อไปก็หนึ่งคู่
สองคู่มาจากไหนคะ ตะเกี
หนึ่งคู่
ยบมีทั้งหมดกี่คู่
หนึ่งคู่
สองหนึ่งคู่
หนึ่งคู่นะฟังนะ
คู่สองอัน
สิ่งของสองอย่างที่เหมือนกันเขาเรียกว่าสองอัน
สองอัน
แต่ถ้าเรียกเป็นคู่เขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งอะไร
คู่
หนึ่งคู่ไม่งงนะ
หนึ่ง
ต่อไป หนึ่งคู่ มีกี่ชิ้น หนึ่งคู่มีกี่ชิ้น
หนึ่ง
คู่
ชิ้นค่ะ
หนึ่งคู่มีกี่ชิ้น
ชิ้น
สอง
หนึ่งคู่มีสองชิ้น นะ ต่อไป สองชิ้นเป็นหนึ่ง
คู่
สองชิ้นเป็นหนึ่ง
คู่
ถ้าสี่ชิ้นล่ะสี่ชิ้นเป็นกี่คู่
สี่คู่สองคู่
สองคู่
กี่คู่
คู่ สองครับ
สองคู่
สี่ชิ้นเป็นสอง คู่
คู่
โอเคเข้าใจนะ ต่อไป เราจะมารู้จักจำนวนกันนะทีนี้เราดูนะ ดูนะจำนวน ไม้ไอศครีมแต่ละจำนวนเมื่อจับคู่แล้วได้พอดีหรือไม่พอดี มีทั้งจับคู่ได้พอดีและจับคู่ไม่พอดีนักเรียนฟังดีนะ นักเรียนดูไม้ไอศครีมค่ะการจำแนกจำนวนคู่และจำนวนคลี่ ดูอันแรกค่ะไม้ไอศครีมอันแรกค่ะ ดูตามคุณครูนะ ไม้ไอศครีมนะคะ อันนี้มีกี่อันเอ่ย
สองอันครับ
มีประมาณสอง
สามอันหนึ่งคู่
มีสองอันจับคู่พอดี
สามอัน
จับคู่ได้พอดีเป็นสองเป็นจำนวนอะไรคะ
สี่
สอง
สอง
ครับ
เป็นจำนวนคู่นะถ้าจับได้สองอันเป็นจำนวนคู่ต่อไปไม้ไอศครีมสามอัน
คู่
ไม้ไอศครีมสามอัน จับคู่ได้ไม่พอดี อีกอันนึงมันไม่มีคู่มันเป็นสามอัน สองอันมันมีคู่แล้วหนึ่งคู่
ก็ไม่มี
แต่อีกอันนึงอ่ะมันอันนึงมันเศษมันไม่มีคู่ ถ้าไม่มีคู่ปุ๊บให้เรียกเป็นจำนวนคี่
วันที่
จำนวนที่
จำนวนคลี่นะคลี่คอควายไม่ใช่ขอไข่คอควายเป็นคลี่ต่อไป ไม้ไอศครีม ไม้ไอศครีม4อันนักเรียนดูไม้ไอศครีม4อันนะคุณครูวงกลมให้ดูอยู่ไม้ไอศครีม4อัน จับคู่ได้พอดีนะคะจับคู่ได้พอดีได้กี่คู่คะไม้ไอศครีมกี่อัน4อันได้กี่คู่
สอง
ได้กี่คู่ ไม้ไอศครีม4อันได้2คู่ดังนั้นเป็นจำนวนอะไร เป็นจำนวนอะไรเอ่ย เป็นจำนวนคู่นะดูดีๆนะถ้า อันไหนไม่มีคู่ แสดงว่าเป็นจำนวนคี่ แต่ถ้ามีคู่ทุกตัวแสดงว่าเป็นจำนวน
เสียงว่าไงเรียนดู
อะไรเอ่ย
จำนวนที่
จำนวนคู่ ไม่งงนะ ไปข้อต่อไปค่ะไปข้อต่อไปโอเค
ของคู่
ทีนี้เราจะมาจำแนกช่วยกันนักเรียนช่วยกันตอบด้วยนะเดี๋ยวคนตอบคุณครูจะให้คะแนนวันนี้ครูจะให้คะแนน
อันนี้ ถ้า อันไม่มีคู่ อัน
ไม้ไอศครีม
หกอันมี
อย่าเพิ่งพูดค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดแทรกขึ้นมานะ
ไม่มีคู่
อย่าเพิ่งพูดแทรกขึ้นมานะคะ ตั้งใจฟังคุณครูก่อนอย่าเพิ่งพูดไปก่อนเพราะว่าหนูพูดอยู่คนเดียวมันก็ออกไมค์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมันรบกวนคนอื่น ไม้ไอศครีม5อัน จับคู่ได้ไม่พอดีเป็นจำนวนอะไรเอ่ย
พี่ครับ
เป็นจำนวนคี่กับตันเก่งมากโอเคเป็นจำนวนคี่นะ
เป็นจำนวนที่
ทีนี้ข้อต่อไปไม้ไอศครีม6อัน จับคู่ได้พอดีเป็นจำนวนอะไร
เลขคู่ครับ
เป็นจำนวน
เป็นจำนวนอะไรคะ
คู่ครับ
เป็นคู่ค่ะ
เป็นจำนวนคู่เพราะมัน จับคู่ได้พอดีนะ
พอดี
ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ6ค่ะ ไม้ไอศครีม7อันไม้ไอศครีม7อันจับคู่ไม่พอดีจับคู่ไม่พอดีเป็นจำนวนอะไร
เลขคี่ครับจำนวน
เป็นจำนวนคลี่ถ้ามันจับคู่ได้ไม่พอดีปุ๊บมันเป็นจำนวนคลี่ แต่ถ้า จับคู่ได้พอดีเป๊ะเลยพอดีเลยให้เป็นจำนวน คู่โอเคเก่งมากต่อไปนะ
อันนี้
ไม้ไอศครีม8อัน ไม้ไอศครีม8อัน จับคู่ได้พอดีเป็นจำนวน
8เป็นจำนวนคู่
8เป็นจำนวนคู่โอเคต่อไปไม้ไอศครีม9อันจับคู่ไม่พอดีจับคู่ไม่พอดีเป็นจำนวน
เป็นจำนวนที่
เก่งมากต่อไปไม้ไอศครีม10อันจับคู่ได้พอดีเป็นจำนวน เป็นจำนวนคู่นะโอเคเก่งมาก ต่อไป คุณครูจะสรุปนะ ไม้ไอศครีม1อันจับคู่ได้หรือไม่คะตอบค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม้ไอศครีม1อันจับคู่ได้ไหม
ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคู่ใช่ไหมหนึ่งอันมันเป็นเศษเป็นจำนวน อะไรเอ่ย เป็นจำนวนคี่โอเค
ที่ไม่
ต่อไป ไม้ไอศครีมหนึ่งอันจับคู่ไม่ได้ หรือจับคู่ได้ไม่พอดีดังนั้นหนึ่งเป็นจำนวนคี่นะ ต่อไป จำนวนไม้ไอศครีมใดบ้าง ที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้พอดี นักเรียนดูจำนวนที่จับคู่ได้พอดีจะมีจำนวนที่มีเลข2นักเรียนดูจำไว้ดีๆนะมีเลข4มีเลข6มีเลข8และก็มีเลข อะไร10นี่ อันนี้คือจำนวนเลขคู่ที่จับคู่ได้พอดีนะเดี๋ยวจะมีใบงานให้นักเรียนดูดีๆว่าอันไหนคือเลขคู่เลขคี่จำให้ดีเลยว่าไหนคือเลขคู่เลขคี่ต่อไป จำนวนไอศครีมเมื่อจับคู่แล้วได้จำนวนไม่พอดีอันนี้คือจำนวนคลี่นะ นักเรียนดู จำนวนคลี่จะมีเลข1เลข2
5
เลข3แล้วก็เลข5 7แล้วก็9
1 3
จำนวนพวกนี้น่ะจะเป็นจำนวนคลี่ จำไว้ให้ดีนะ จำนวนคลี่จะมี1 3 5 7 9นะเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ
ครับ
ไหนใครไม่เข้าใจคะคุณครูดูก่อนว่าใครไม่ตั้งใจเรียน แล้วใครยังเล่นอยู่มีคนเล่นนะ ไหนคะคนเล่นอะอะตอมไปไหนไข่มุกไปไหนคะไข่มุกไม่เรียนหรอ ไม่เล่นนะไข่มุกไม่เล่นนะคะ ต่อไป กิจกรรมจำนวนคู่หรือจำนวนคลี่ เรามาทำกิจกรรมพร้อมกันค่ะโอเคกิจกรรมค่อยมาที่หลังทีนี้เราจะมา จำแนกจำนวน1ถึง20ที่เป็นจำนวนคี่ ให้นักเรียนดูนะจำนวนคี่จะอยู่บนกระดานแล้วให้นักเรียนดูในหน้าจอตอนนี้เลขคี่จะอยู่ในหน้ากระดานแล้วนะคะ เลขคี่จะมี1 3 5
5
7
7
9 11
3
13
5 17 19
15 11 19 นี่คือ
7 9
จำนวนคี่ทั้งหมดเลยเพราะ ทิ้งที่ครูสอนคือจำนวนคี่มันจะมีเลข1 3 5 7 9เห็นไหม จำไว้ดีๆเลยมันจะมี1 3 5 7 9ดูโจทย์ข้อไหนก็ช่างถึงจะเป็นเลขถึง100แต่ถ้ามันมีเลข1 3 5 7 9เป็นจำนวนคี่ทั้งหมดเข้าใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเพราะเหตุใด จับคู่ได้หรือไม่ มาฟังกันนะคะ ต่อไปค่ะ
อันนี้จับคู่ได้ค่ะ
ทีนี้เรามาดูจำนวนคู่บ้างจาก1ถึง20จำนวนคู่มันจะมีเลข2 4 6 8 10ใช่ไหม2 4 6 8 10นักเรียนดูดีๆนะ
นะครับ 2 4
ทีนี้หลัก10มันก็จะมี 12 14 16 18แล้วก็ 20อันนี้คือจำนวนคู่ดูไว้ดีๆนะถ้าคนดูไม่เข้าใจจะไม่เข้าใจเลยถ้านักเรียนตั้งใจฟังปุ๊บนักเรียนทำการบ้านครูเข้าใจแน่นอน
2 6 8 12 14 6 18 20
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเช็คการบ้านให้ด้วยว่าใครส่งครูจะให้คะแนน ต่อไปค่ะ จำนวนที่มีหลักหน่วย เป็น0 2 4 6 8เป็นจำนวนคู่ทั้งหมดนะ0ในที่นี้คือจะเป็น10หรือ20หรือ30หรือ100เป็นจำนวนคู่หมดนะ จำนวนไหนที่มี0อยู่ข้างหลังเป็นจำนวนคู่หมดจำให้ดีนะ เลข0จำให้เป็นประโยชน์นะไปอยู่ในหลักไหนก็เป็นคู่หมด ไปอยู่ในหลักสุดท้ายของหลักไหนน่ะ ต่อไป จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็นจำนวนคี่จะมี1 3 5 7 9ทีนี้นักเรียนจำให้ดีเลยว่า1 3 5 7 9เนี่ยมันเป็นจำนวนคี่ทั้งหมด ถ้ามันไปอยู่31 33 35 77 99พวกนี้เป็นจำนวนคี่ทั้งหมดเพราะว่า หลักหน่วยมันเป็นจำนวนคี่นะคะถึงหลักสิบมันเป็นจำนวน10เป็นจำนวนคู่ก็ช่างแต่หลักหน่วยมันเป็นจำนวนคี่มันก็เป็นเลขคี่ทั้งหมด จำให้ดีนะถ้าไม่ฟังครูเนี่ยไม่เข้าใจแน่นอน โอเคนะ อ่ะไหนใครเข้าใจยกมือ ไหนใครเข้าใจบ้าง
ผมเข้าใจครับ
โอเคเข้าใจหมดทุกคนนะเช็คก่อนสมาชิกคนไหนไม่เข้าใจอะตอมพิรดาเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ เบนไปไหนแล้วเบนอ่ะเบนไปไหน
เป็นนะไม่รู้เหมือนกันครับ
เบนแอบนอนเหรอ น้องเบนแอบนอนหรือเปล่า โอเคนะทีนี้ เราจะมาทบทวน เนื้อหาของเราก่อนในวันนี้ที่เราเรียนในวันนี้จำนวนคี่ จำนวนคี่มีเลขอะไรบ้างถึง10มีเลขไหนบ้าง
มีเลข2
จำนวนคี่เอาใหม่ค่ะจำนวนคี่ค่ะไล่มาตั้งแต่เลขมีเลขอะไรบ้าง
เลข2
ไม่ใช่ค่ะเลข2ไม่ได้เป็นจำนวนคี่ค่ะ
1
1แล้วก็อะไรอีก
3 3
3
เลข9
3 5 7แล้วก็
9
แล้วก็9ต่อไปนะ
ครับ
เลขคู่มีอะไรบ้างเลขคู่น่ะ
เลขคู่มี2มี 4 6 8 3 4 6 8
6นี่จำนวนคู่ จำนวนคู่มี
10 8 10 2 14 16 18
โอเค เข้าใจนะ ไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ คิดว่าจะทำใบงานได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้เหรอไม่ได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ
ใบงานครูง่ายนะ
ครับผม
เอาใหม่ทีนี้คุณครูจะเอาใบงานให้ดูวิธีทำใบงานเรานะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดใบงานให้ดู
โอ้โคตรเจ๋ง
ทำเองนะมีอะไรบอก ทำเองนะ ใครเป็นคนเรียน
เจ๋งกับยังดองอะไรขนาดนี้ ผมครับผมอยากทำแล้วครับ
ฟังนะ ใบงานคือมันจะทำในเน็ตเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้ครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เรียกผู้ปกครองมาช่วยทำให้ก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดใบงานให้ดู คุณครูจะขออธิบายใบงานก่อน ใบงานจะมีสองอย่างนะ ใบงานจะมีสองใบ ใบงานจะเป็นอินเทอร์เน็ตเลยทำในเน็ต ไหนใครเห็นแล้วยกมือ
ท้าวสกอร์เห็นแล้วครับ
อ่า
เห็นแล้วค่ะ
คำชี้แจงเขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเติมคำจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ให้นักเรียนเห็นช่องข้างบนไหมช่องข้างบนนี้เห็นไหม
เห็นค่ะ
ช่องข้างบนนี้ให้นักเรียนใส่ชื่อตัวเอง เช่นกนกทิพย์งามสะอาดชื่ออะไรคะใบตอง ก็ให้เขียนว่ากนก ทิพย์ แบบนี้นะ ให้ใส่ชื่อด้วยกนกทิพย์แบบนี้ ทีนี้พอเราใส่ชื่อเสร็จแล้ว ให้เรา มาดูโจทย์ อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าไม่ดูจะไม่เข้าใจเลยนะ นักเรียนเห็นไหมผีเสื้อเนี่ยเขานับเขาให้เรานับเป็น นักเรียนดูข้อหนึ่ง นับเรียงดูแมงทับ1 2 3 4 5 6 7มีกี่ตัว
7 ตัว
มี7ตัว ให้ใส่7ลงไป แบบนี้ ต่อไป แกมมี่ไม่ต้องขีดกระดานค่ะแกมมี่ลบออกเดี๋ยวนี้เลย ครูรู้นะลบออกค่ะ
แล้วค่ะ กับมี
ต่อไปค่ะแมงทับมี7ตัว แล้วก็ให้เขียน7ลงไปอีกให้ใส่7ลงไปแบบนี้ พอใส่7แล้ว เลข7เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ
จำนวนคู่ คี่ค่ะ
พอเป็นจำนวนคี่ให้นักเรียนพิมพ์ลงไปคำว่า
ไอ้ที่สองโน้ตบุ๊กแล้วซื้อจอมันมา
พิมพ์คำว่าจำนวนคี่แค่นี้
ก็กันเอา มันคือปิดอันนี้บ่ได้
ไหนอ่ะไหนว่าจะมาไง
แบบนี้นะคะให้พิมพ์ลงไปจำนวนคี่พอนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเลื่อนลงมาสู่ข้อ 2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ก็ทำเหมือนกันให้นักเรียนเลื่อนลงมาแล้วกดข้างล่างที่เป็นปุ่มสีอะไรคะนี่สีอะไร
สีฟ้า
ให้กดคำว่า finish กดเข้าไปเลยกดอีกครั้งหนึ่งติ้งเข้าไป มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เด้งหน้านี้ขึ้นมา สองหน้านี้ ให้เรากดอย่าไปกดตรงแว่นขยายนะห้ามกดตรงแว่นขยายให้กดตรงซองจดหมาย พอกดซองจดหมายเข้าไปปึ๊บ มันก็จะขึ้นชื่อขึ้นมาช่องแรกให้เราพิมพ์ชื่อเราพิมพ์ชื่อเรา
ที่มาจากอังกฤษ
ถ้าเป็นเอวาก็ให้เขียนคำว่าเอ วาแบบนี้ กรุ๊ปคืออะไรก็เขียนปเขียนห้องเราก็เป็นป2/2วิชาอะไรให้ใส่คำว่าคณิต ก็ได้คณิตแค่นี้ ส่วนโค้ดคือโค้ดอะไร โค้ดจะมีอยู่ใน เดี๋ยวคุณครูจะส่งโค้ดเข้าไปให้อยู่ในกลุ่มนะ โค้ดของครูคือ สักครู่นะคะ โค้ดคืออะไรนะ เดี๋ยวคุณครูส่งโค้ดคุณครูเข้าไปให้
เล่นอย่างกับรถไฟ
ฟังคุณครูอยู่ไหมเอ่ย
ฟังอยู่ค่ะฟังค่ะ
โค้ดของครูมันคือ DF7 FX7 V1 IZS นะ ทีนี้ให้เราใส่โค้ดเสร็จแล้ว ให้เราส่ง send ไป นักเรียนเห็นไหมตัว SEND ให้เราคลิกไปเลย เสร็จ เห็นไหม พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะตรวจงานให้เราเลยเห็นไหม มันก็จะขึ้นคะแนนให้เราเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าทำถูกหมดทุกข้อ เราก็จะถูกหมดทุกข้อ ระบบมันจะคำนวณให้เราเองเลยเห็นไหมกนกทิพย์เห็นไหมมันจะขึ้นชื่อเราเลย แล้วก็ตรวจ แต่ที่นี้คุณครูทำตัวอย่างเฉยๆคุณครูไม่ได้พิมพ์หมด มันก็เลยถูกไม่หมดนะคะ ฟังนะใบงานมีสองข้อมีสองใบงาน เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานไปให้ทั้งสองอันนะ ใบงานใบที่สองนะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดใบงานใบที่สองให้ดู ใบงานใบที่สองจะเป็น ใบงานรูปแกะนะ ให้นักเรียนลากกลุ่มจำนวนคี่และจำนวนคู่ นักเรียนดูนะคะ ยังฟังครูอยู่ไหม
ฟังครับ
มันจะมีจำนวน79 6 96นี่คือจำนวนคี่จำนวนคู่ นักเรียนคิดว่าเลข79เป็นจำนวนอะไรคะ
เลขคี่ค่ะ
เป็นจำนวนคี่ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนคี่นักเรียนก็ลากแกะมาใส่ช่องแค่นี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ถ้า76เป็นจำนวนอะไร76เป็นจำนวนอะไร
จำนวน
เป็นจำนวนคู่ก็ดึงมาใส่แค่นี้เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วเข้าใจค่ะ
28เป็นจำนวนคี่ก็ดึงมา28ถ้าคิดว่าเป็นจำนวนคู่ก็ดึงมา65เป็นจำนวนคี่ก็ดึงมา54ดึงมาเรื่อยๆพากันดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆเลยดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆอย่างนี้เอาแกะให้มันเต็มทั้ง8ช่องแล้วให้เขียนชื่อตัวเองด้วยเขียนว่าไม่ตองอย่างนี้เขียนชื่ออะไรก็ได้เขียนชื่อตัวเองลงไปแล้วกด finish เหมือนเดิมนะคะกดปุ่มเหมือนเดิม finish แล้วก็
ครูครับ ครูครับ
ว่า
ครับสามารถเขียนชื่อภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้หมดค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์ส่งไปนะคะ ให้กดเข้ารูปจดหมาย ตึ้ง แล้วก็ให้เขียนชื่อตัวเองใบตองเหมือนเดิม ต่อไปก็ให้ใส่ห้อง ใส่วิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ใส่โค้ดของครู Control V อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ระบบมันก็จะตรวจให้เราเองนักเรียนเห็นไหม ข้อนี้ถูกเท่าไหร่คะ
7ถูกค่ะ
7/10เพราะมันยังมีผิดอยู่เมื่อกี้ครูลากมั่ว แบบนี้นะคะพอนักเรียนส่งงานคุณครูมาแล้ว มันก็จะมาอยู่ในคอมคุณครู เห็นไหมมันก็จะขึ้นเลยว่าใครส่งงานเห็นไหมคะเขียนชื่อมาดีๆนะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลงใบงานลงไปให้นะ โอเคไหม
ครับส่งมาเร็วๆเลยครับ ผมรอนาน
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้ไปในไลน์กลุ่มตอนนี้เลย ให้นักเรียนทำในไลน์กลุ่มเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างไปให้ดูก่อน
คุณน้ำปั่นครับ
ฮะ
ถ้าจำโค้ดไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวคุณครูส่งโค้ดไปให้โค้ดเดี๋ยวคุณครูจะส่งโค้ดไปให้ เข้าใจไหมโค้ดใช้โค้ดเดียวกันหมดเลย ทุกอย่างใช้โค้ดเดียวกัน เข้าใจนะเดี๋ยวคุณครูส่งใบงานแรกเข้าไปนะ ในไลน์กลุ่มตอนนี้เลย ใบงานใบแรกนะ ใบงานใบแรก
เขาเข้ามาในจอผมยังเนี่ย
ใบงานใบงานใบแรกนะคะ
ไม่เลขใส่ผมเลยครับ
นี่คือใบงานใบแรกนะคะ ส่งคุณครูส่งลงไปแล้ว
ใส่ใคร
ส่งแล้วเหรอครับ
นักเรียนเข้าดูในไลน์กลุ่มได้เลย
ครับตอนเด็กๆผมค่อยทำเพราะแม่ผมไปทำงาน
อันนี้คือ key code นะคะ คุณครูส่งวิธีเข้าไปแล้วนะ key code นะ อันนี้คือ key code คุณครูเลย
ไหนครับ
คุณครูส่งรูปแล้ว
ใส่ส่งไว้นี่ของแม่ผมหรือเปล่า
ใบงานคุณครูส่งเข้าไปให้แล้วนะคะ
ครับผม
ยู
ก็เลขโค้ดด้วย
นักเรียนเห็นหน้าจอของคุณครูไหมนี่
เห็นครับ
เห็นค่ะ
นักเรียนเห็นหน้าจอกับคุณครูไหม
เห็นครับ เยอะเลยครับ
อันไม่หน้าจอที่คุณครูขึ้น key code น่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวคุณครูส่งใบงานให้แล้วนะนักเรียนเข้ากลุ่มไลน์ตัวเองเลยค่ะ
ไหนไม่รู้คุณบอกให้เขียนแค่นี้แล้วก็ส่ง
เอามัน
โอเคนะโอเคโอเคค่ะ ทีนี้ งั้นคุณครู งั้นฟังคุณครูให้ดีนะคะ ฟังคุณครูนะ มันมีใบงานสองใบนะ ใบงานสองใบ ลิงก์สองลิงก์คุณครูส่งลงไปแล้ว แล้วทีนี้ให้นักเรียนคลิกทำทั้งสองอันเลย คลิกทำทั้งสองอัน วิธีทำคุณครูส่งให้แล้ว นะคะ โค้ดก็คือโค้ด เดี๋ยวคุณครูส่งโค้ดไปให้ แต่โค้ดมันอยู่ในวิธีทำก็มีโค้ดแล้วนะคะ โอเคตามนี้นะ เดี๋ยวถ้างั้นเราเจอกันในกลุ่มไลน์นะ คุยกันในกลุ่มไลน์นะเพราะว่าหมดเวลาแล้ว โอเคนะ ไม่เข้าใจอะไรให้ทักมาถามในกลุ่มไลน์เลย โอเคนะ
ครับผม
โอเคบ๊ายบายค่ะนักเรียนออกได้เลยนะ ออกได้เลยค่ะ ออกได้เลยค่ะ ออกได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันในกลุ่มไลน์นะคะ โอเคค่ะทำงานในกลุ่มไลน์ค่ะ